ภาพรวมโหราศาสตร์ไทย ประจำวัน ศุกร์ ดวงภาพรวมประจำวันที่ ยี่สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด การงาน ช่วงเช้าคุณอาจรู้สึกว่างานยังไม่ค่อยราบรื่นเท่าที่ควรอาจมีอุปสรรคเล็กน้อยให้ต้องแก้ไข แต่พอเข้าช่วงบ่ายสถานการณ์จะเริ่มดีขึ้นงานที่เกี่ยวกับการประสานงานการสื่อสาร หรือการใช้ความคิดสร้างสรรค์จะทำได้ดีเป็นพิเศษหากต้องนำเสนองาน หรือเข้าประชุมไอเดียของคุณจะได้รับความสนใจ และชื่นชมจากคนรอบข้างนอกจากนี้ถ้าคุณทำงานที่เกี่ยวข้องกับความสวยความงามศิลปะหรือของฟุ่มเฟือยวันนี้ถือเป็นวันดีที่จะได้รับโอกาสใหม่ๆหรือมีผลงานที่น่าพอใจ แต่ต้องระวังเรื่องการใช้จ่ายเงินกับการลงทุนในสิ่งที่ไม่จำเป็น หรือใช้เงินกับความสุขส่วนตัวมากเกินไป การเงิน การเงินในวันนี้ค่อนข้างคล่องตัวมีโอกาสที่จะได้รับเงินพิเศษหรือรายได้เสริมจากงานอดิเรกที่คุณชอบหากคุณทำธุรกิจส่วนตัวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องความสวยความงามของแต่งบ้านหรือสินค้าแฟชั่นจะมีลูกค้าเข้ามาอุดหนุนเยอะเป็นพิเศษแต่ต้องระวังเรื่องการใช้จ่ายฟุ่มเฟือยไปกับสิ่งที่ไม่จำเป็นตามความรู้สึกหรือการซื้อของเพื่อความสุขชั่วขณะซึ่งอาจทำให้เงินเก็บของคุณลดลงอย่างรวดเร็วลองวางแผนการใช้จ่ายให้ดีแล้วคุณจะสามารถบริหารเงินได้คล่องตัวมากขึ้น ความรัก เรื่องความรักวันนี้ถือว่าปังมากก คนโสดมีโอกาสที่จะได้เจอคนถูกใจในงานเลี้ยงสังสรรค์หรือสถานที่ที่เกี่ยวข้องกับศิลปะและความสวยงามคนที่เข้ามาอาจเป็นคนที่มีเสน่ห์ดึงดูดใจหรือเป็นคนที่คุณแอบมองมานานแล้วลองเปิดใจและเข้าไปทำความรู้จักดูครับส่วนคนมีคู่ความสัมพันธ์จะยิ่งแน่นแฟ้นขึ้นไปอีกเป็นวันดีที่จะได้ใช้เวลาร่วมกันอย่างมีคุณภาพไม่ว่าจะเป็นการไปออกเดทดูหนังหรือทำกิจกรรมที่ชอบด้วยกันบรรยากาศโดยรวมเต็มไปด้วยความหวานชื่นหากมีปัญหาที่ค้างคาใจกันมานานวันนี้เหมาะที่จะพูดคุยปรับความเข้าใจกันอย่างตรงไปตรงมา สุขภาพ สุขภาพโดยรวมดีครับแต่ระวังเรื่องความเครียดจากการใช้ชีวิตที่เร่งรีบหรือการทำงานหนักจนเกินไปหากรู้สึกไม่สบายตัวลองหาเวลาพักผ่อนให้เพียงพอหรือออกไปเดินเล่นในที่ที่มีธรรมชาติเพื่อผ่อนคลายจิตใจครับ สิ่งสำคัญอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดกับคลิปดีๆได้ก่อนใคร